โอเคครับนะกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดกันเองนะครับนะก็ จะเป็นทางด้านของอีเวนต์เอเรบอสเวอร์ชันใหม่นั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปดูความสามารถกันเลยดีกว่านะครับนะโอเค เดี๋ยวขอนอกเรื่องก่อนนะก็พอดีผมเนี่ย ไม่ได้มาอัดคลิปรอบหนึ่งใช่ไหมก็คือช่วงของอะไรหมวกอาร์คชิลอันนั้นผมก็ไม่ได้เล่นจริงๆนะก็คือไม่ได้รู้เรื่องหรอกนะ มีตามบ้างเนาะตอนนี้ก็เพิ่งว่างมาอัดนะเพราะว่าวันนี้ ผมอะลืมเอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนด้วยเลยไม่รู้เรื่องเลยนะ ก็เพิ่งได้เอาตรงก็เพิ่งได้ว่างมานั่งเปิด โทรศัพท์ก็ตอนนี้นะ โอเคไม่เป็นกันโอเคมานอกเรื่องแล้วเราเข้ามาเรื่องของเราดีกว่านะก็มีอีเวนต์เที่ยวรอบโลกนะซูเปอร์บูมเหมือนเดิมนะแล้วก็มีฮารายองแล้วก็เอเลบอสอัศวินเหล็กนั่นเองเนาะแล้วก็มี login ทุกวันนะครับนะแล้ว วันที่6นะครับนะก็คือเมื่อวานนะครับ จะได้รับเป็นทางด้านของ มันชื่ออะไรวะไอตัวละครไอตัวจีเนี่ยหลุมดำ Dimension เนาะส่วน วันตั้งแต่วันที่7นะครับนะวันที่7เดือนนี้เนี่ยก็จะได้รับเป็นทางด้านของ น่าจะเป็นหลุมดำไข่มุกไหมแล้วก็วันที่8จะเป็นไพ่ทาโร่หมีน่ารักวันที่9ก็น่าจะเป็น โดรนนินจานั่นเองนะครับเนาะเป็นแบบเช่า3วันเนาะอย่าลืมไป login กันนะครับจะได้เอาจี้เช่ามาใช้เนาะแล้วก็อีเวนต์นี้จะมีทางด้านของตำนานฮารายองให้เรามาสามารถแลกได้เหมือนเดิมนะครับนะ แล้วก็มี บิสกิตนะ มีบิสกิตให้ด้วย โอเคแล้วก็ อันนี้เป็นอีเวนต์ก็คือเราสามารถแลกรับเป็น บิสกิตได้นะครับนะ ก็คือเล่นซูเปอร์บูมแล้วก็มารับตัวบิสกิตได้นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวอีเวนต์กันเลยดีกว่านะครับนะโอเคพร้อมแล้วไปกันครับนะก็จะมี2ตัวนะทางด้านของ Evo Erebos อัศวินเหล็กนั่นเองนะครับนะแล้วก็มี Evo ฮารายองนั่นเองนะโดยวิธีการตามหานะครับเขาให้เราเก็บ พระอาทิตย์ปีใหม่ A บวกแล้วก็พระจันทร์ปีใหม่ A เมฆปีใหม่ A แล้วก็ หญ้าปีใหม่ A อย่างละ2ชิ้นเพื่อมาแลกเป็น สวนสวรรค์นะครับนะ S โดยถ้าเราได้สวนสวรรค์1ชิ้นเราสามารถมาแลกเป็นทางด้านของแพ็กตัวละครสุดฮิตได้นั่นเองนะครับนะแล้วก็วิธีการตามหาเนี่ยก็ ดูเหมือนจะใช้เท่ากันเลยนะครับก็คือตามหาสวนสวรรค์5ชิ้นแล้วก็นางฟ้าพิทักษ์สวรรค์2ชิ้นแล้วก็นางฟ้าพิทักษ์พื้นดินอีก2ชิ้นเราก็จะสามารถแลกเป็นตัวละครฮารายองหรือว่าจะเป็นตัวเอเรบอสอัศวินเหล็กได้นั่นเองเนาะ ก็ส่วนตัวรู้สึกว่าไอ้การ์ดวัตถุดิบสวยดีนะสวนสวรรค์กับ พระอาทิตย์ปีใหม่เนี่ยนะ ก็ไม่รู้จะชมอะไรแล้วนะ มานั่งชมการ์ดวัตถุดิบนะ แล้วก็มีฮารายองนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูความสามารถของ ตัวละครใหม่กันเลยดีกว่านะดูจากหน้านี้แหละไม่ต้องไปไหนไกลขี้เกียจโอเคนะความสามารถแรกนะครับนะเมื่อเริ่ม turn ของฉันนะครับโอกาส 45% ย้ายไปยังพื้นที่ว่างเนาะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือเมื่อเราก่อสร้างโอกาส 45% สร้างแลนด์มาร์คโดยอัตโนมัติถ้าไม่แสดงผลจะเติบโตทีละ 15 นั่นเองนะครับนะแล้วก็อีก skill นึงก็จะเป็นเมื่อก่อสร้างโอกาส 85% ใช้พื้นที่โลกมืด บริเวณ 1 ช่องหน้าหลังนั่นเองนะครับนะรวมถึงพื้นที่นั้นนั่นเองนะก็คือเป็นความสามารถเอฟเฟกต์โลกมืดนะครับนะ แล้วก็อีก skill ต่อไปนะครับนะก็จะเป็นเมื่อตกพื้นที่ก่อสร้าง อาคารใดๆก็ตามก็คือเมื่อตก พื้นที่ก่อสร้างใดๆก็ตามโอกาส 45% ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนนะครับนะใส่ศัตรูแบบสุ่มแล้วทำการย้ายพายุทรายไปยังพื้นที่ที่ฉันต้องการเลือกนั่นเองนะแล้วก็อีก skill หนึ่งนะ skill สุดท้ายเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 70% ขังฟองสบู่นะ โอเคนะครับอันนี้คือความสามารถของ Evo Erebos นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ Evo Halayong กันดีกว่านะครับนะ Evo Halayong นะครับนะเมื่อเราก่อสร้าง3หลังโอกาส 45% เด้งในตำแหน่งที่ยืนไม่ติด เติบโตทีละ 10% แล้วก็อีก skill หนึ่งนะจะเป็นเมื่อฉันตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างโอกาส 50% ติดตั้งรังมังกรบริเวณแลนด์มาร์คของฉันทั้งหมดนั่นเองนะโดยรังมังกรเนี่ยมันจะคงอยู่เป็นเวลา1 turn และมันจะมีความสามารถก็คือเมื่อศัตรูทอยผ่านหรือว่าเที่ยวรอบโลกผ่านไปมันจะมีโอกาส 70% ดักจับนั่นเองนะครับนะซึ่งความสามารถนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบความสามารถหนามน้ำแข็งนั่นเองนะแค่เปลี่ยนชื่อ โอเคแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นนั้นของความสามารถโซ่ตรวนเหมือนกันเลยนะครับนะความสามารถนี้เมื่อตกพื้นที่ใดๆก็แล้วแต่นะครับที่เป็นสิ่งก่อสร้างเนี่ยโอกาส 45% ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนใส่ศัตรูที่อยู่ในแถว ขอไปฮะ มันจะใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนใส่ศัตรูแบบสุ่มนะครับนะก็คือมี3คนใช่ไหมแล้วมันก็สุ่มสักคนหนึ่งนั่นแหละใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนใส่หลังจากนั้นเราจะสามารถเลือกพายุทรายไปยังพื้นที่ที่เราต้องการได้นั่นเองเนาะก็คือเป็นพื้นที่ของเรานะ โซ่ตรวนนะครับถ้าเกิดศัตรูโดนไปเนี่ย skill ย้ายทันทีทั้งหมดของศัตรูจะไม่แสดงผลแล้วก็จะคงอยู่เป็นเวลา2 turn นั่นเองนะครับนะ แล้วก็พายุทรายนะครับนะก็คือเหมือนเราเลือกย้ายไปยังพื้นที่ของเราสักเมืองหนึ่งอ่ะมันก็จะทำการย้ายเราไปก่อนหลังจากนั้นก็จะทำการดูดฝั่งตรงข้ามมาหาเรา เป็น คนต่อไปก็คือเราจะไปก่อนแล้วศัตรูค่อยไปตามอะไรแบบนั้นนะครับนะซึ่งถ้าหากศัตรูป้องกันเนี่ยเราก็จะเคลื่อนย้ายไปเป็นฝ่ายเดียวนั่นเองเนาะ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะเมื่อ ศัตรูใช้ skill ขังคุกนะครับโอกาส53 35% ป้องกันนั่นเองนะครับก็คือเป็น skill ป้องกันการขังคุกของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับนะไม่ติดบวกทีละ10นะ ก็ ใช่ใช่ใช่เป็น skill ป้องกันการขังคุกเนาะแล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับนะถ้าเกิดศัตรูได้รับ landmark 3 landmark ภายใน1 turn จะมีโอกาส 75% ขังคุก 1 ครั้งนั่นเองเนาะก็โดยรวมไฮลายองนะครับก็จะมีแปนเด้งในตัวมีลังมังกรหรืออีกชื่อนึงก็คือหนามน้ำแข็งมีความสามารถพายุทรายโซ่ตรวนแล้วก็มีความสามารถป้องกันการขังคุกของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับก็คือศัตรูใช้ skill ขังคุกมาอย่างเงี้ยเราก็สามารถป้องกันได้เนาะก็ถือว่าดีนะแล้วก็มี skill เวลาศัตรูได้ landmark 3ที่ภายใน turn เดียวมันก็จะขังคุกให้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูแบบตำนานก่อนแล้วกันนะตำนานเนี่ยจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาเยอะเหมือนกันนะครับนะ ก็เพิ่มมาเป็น ลังมังกรเพิ่มเป็น60โซ่ตรวนเพิ่มมาเป็น50แล้วก็ขังคุกป้องกันการขังคุกเนี่ยเพิ่มมาเป็น40อยู่นะก็ถือว่าเยอะนะ โอเคก็เข้าสู่ช่วง talk นั่นเองเนาะ ว่าเรามาดูกันว่าตัวละครมันดีแค่ไหนเนาะส่วนตัวมองว่าเฮ้ยดีนะเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่าเขามีอะไรพิเศษพิเศษมาด้วยนะน่าจะเป็น costume นั่นเองนะเราไปดู costume ก่อนดีกว่านะ อีเวนต์อัญมณี costume นี่ไงครับอัญมณี costume ฮาลายองเนาะก็จะมา2เวอร์ชันนะเป็น costume ปกติแล้วก็ costume edition นั่นเองนะครับนะ limited edition แต่ว่า ความสามารถเหมือนกันนะครับแตกต่างกันแค่รูปลักษณ์เนาะอันนี้ก็จะเป็น costume แม่มดฮารายองนั่นเองเนาะเวอร์ชันปกตินะส่วนนี้ limited edition นะครับนะโอ้ว้าวชุดไม่ได้ต่างกันนะครับนะแต่ว่าที่ต่างกันน่าจะเป็นทางด้านของตัวรูปลักษณ์ของอัญมณีนั่นเองนะ ความสามารถนะครับนะเมื่อเริ่ม turn ของฉันโอกาส 70% แม่เหล็กไฟฟ้าไปยังพื้นที่8ช่อง ข้างหน้านั่นเองนะถูกไหม ภายในระยะ คือมันบอกว่ามันจะเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย ไปยังพื้นที่ที่ต้องการใน8ช่องน่าจะ8ช่องข้างหน้าแล้วก็คือเป็นความสามารถคล้ายๆของเอลิเซ่นั่นเองเนาะ ความสามารถเคลื่อนย้ายแม่เหล็กของเอลิเซ่นะ ก็ถือว่าดีนะดีนะ ถือว่าเก่งขึ้นนะน้องเล่นได้ง่ายขึ้นนะ ก็อันนี้ช่วง talk แล้วก็ ทางด้านของเอเรบอสหรือว่า ไฮลายองอะไรแบบเนี้ยผมมองว่า ถ้าจะเทียบตัวละครนะผมมองว่า เอเรบอสยังด้อยกว่าเนื่องจากความสามารถของเอเรบอสเนี่ยมันไม่มีแปนเด้งนะถ้าเราสังเกตดีๆมันเป็นแปนอัปเกรด landmark ทันทีเลยนะเว้ยคือมันต้องแบบมันสร้างปั๊บแล้วมันอัปเกรด landmark ให้ซึ่งถ้าจะให้ combo กับความสามารถโซ่ตรวนจริงๆแล้วมันต้องแบบสั่งหลังเราเด้งอย่างเงี้ยมันจะได้ลุ้นความสามารถโซ่ตรวนไปในตัวด้วยไงแต่พออันนี้มัน เป็นแบบสร้างแล้วอัปเกรด landmark ให้เลยก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แล้วก็ skill โลกมืดเดี๋ยวนี้ผมมองว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแล้วด้วยนะ เป็นโลกมืดพื้นฐานซะด้วยมันก็เลยแบบผมมองว่าก็เฉยๆอะความสามารถโลกมืดนะ แล้วก็ skill ที่มันให้มาอีกอันนึงก็เป็นขังฟองนะ ซึ่งมันตรงๆผมก็มองว่ามันดูแบบไร้สาระไปหน่อยนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแล้วอะ ให้ความสามารถอื่นมาแบบขังป้องกันการขังคุกยังดูมีประโยชน์กว่านะ แล้วพอเรามาดูฮารายองเห็นไหมเขามีแปนเด้งในตัวมีลังมังกร ซึ่งถือว่าดีนะอันนี้ช่วยแบบดักลายการเดินของศัตรูได้ แถมยังมีป้องกันขังคุกนะครับนะแล้วก็มีแบบสายผุดแลนกัด ขัดแข้งขัดขาสายผุดแลนเยอะๆอะไรเนี้ยก็ขัดได้ด้วยเช่นกันนะ ผมมองว่าฮารายองเนี่ยถ้าไปสู้กับทางด้านของเอเลบอสผมมองว่าฮารายองดูจะเก่งกว่านะเพราะว่าความสามารถมันหลากหลายกว่านะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ฮารายองเข้ามาแรกๆแล้วคือฮารายองเนี่ยมันเก่งไหมมันก็เก่งนะแต่ว่าที่มันด้อยไม่ใช่อะไรหรอกนะความสามารถที่เป็นความสามารถทำมาหากินมันอะดันเปอร์เซ็นต์น้อยมากก็คือ ความสามารถโซ่ตรวนนั่นเองนะ คือโซ่ตรวนพายุและพายุทรายเนี่ยมัน 50% เองนะซึ่งมันเป็นความสามารถที่เราเอาไว้ใช้โจมตีเป็นหลักๆแต่ดันเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยเยอะมากเนี่ยบางครั้งก็อาจจะหวังผลไม่ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะผมก็เลยมองว่า ถ้าจะไปสู้แบบ ตัว top แบบ ไม่ใช่เอลิเซ่เลยคีมูนอะไรแบบเนี้ยก็ยังไม่ได้เก่งเท่าอะไรแบบนั้นนะผมมองว่าก็ยังสู้ไม่ได้นะผมมองว่าก็ส่วนตัวมองว่าฮารายองก็เสียเปรียบเรื่อง skill ที่มันน้อยไปหน่อยเนาะส่วนตัวก็น่าจะฆ่ามันไม่ดีแล้วก็ไม่มีเพชรด้วยนะ แต่ก็คงจะไม่ได้คิดทำหล่อนหรอกนะแต่ว่า costume เนี่ยมองว่าเอามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องแบบ ไม่มี skill เคลื่อนย้ายช่วงต้นอะไรแบบนี้พอได้อยู่ แต่ก็อันนี้ก็ให้ทำใจนิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะทำฮารายองไปเล่นเนี่ยน้องอาจจะไม่ได้เก่งมากแล้วไม่ได้เก่งมากแบบโอ้คีมุนแบบโอ้เป็นแบบโอ้ top เซิร์ฟเลยเป็นแบบไกอาวิ่งไปตะปบหัวคนอื่นเล่นอะไรแบบนี้น้องไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแล้วก็น้องก็ เปอร์เซ็นต์ก็จะ skill ก็จะแบบมันน้อยไปหน่อยก็โซ่ตรวนประมาณ 45% นะก็อาจจะขัดใจหลายๆคนแบบเฮ้ยทำไมไม่ออกว่าอะไรแบบนี้นะก็อาจจะขัดใจหน่อยนะก็ต้อง ยอมรับในเรื่องนี้ก่อนเนาะเพราะ skill น้องอาจจะไม่ได้แบบติดรัวๆขนาดนั้นเนาะเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เยอะ โอเคประมาณนี้นะอีเวนต์ก็น่าจะโดยรวมทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะโอเค ตกตรงไหนหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวขอเช็คก่อน โอเคน่าจะไม่มีแล้วนะ แล้วก็มีเหมืองเพชรด้วยนะครับนะอย่าลืมไปขุดได้นะจ๊ะ โอเควันนี้ก็น่าจะลงคลิปดึกหน่อยนะก็เกือบ 5 ทุ่มครึ่งนะ ก็ใครจะสุ่มเว้นก็ขอให้พ้นให้โชคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะแล้วก็ คิดเห็นยังไงก็พูดคุยในช่องคอมเมนต์เช่นเดิมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกยอดวิวยอดไลค์แล้วก็ยอดแชร์จากคลิปก่อนนะครับนะเรียกได้ว่าทำยอดวิวถล่มทลายอีกครั้งหนึ่งของช่องเรานะครับนะโอเคแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะ น่าจะไม่มีอะไรละเช็ครอบ เดี๋ยวเพื่อลืมพูดอะไรตรงไหนนะ น่าจะไม่มีแล้ว โอเค ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนะ แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ บ๊ายบายราตรีสวัสดี